เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอีกร้อยยี่สิบผมจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้าง เดี๋ยวไปหาของกินกันต่อดีกว่า อะไรนะ ยี่สิบ ไม้ละยี่สิบ อร่อยไหมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวงานโรตารีเกษตรแฟร์ลพบุรีนะครับผมครั้งที่หกนะครับผม วันนี้นะครับเพื่อนๆผมมีงบ สองร้อยบาท มาดูกันสิครับว่า วันนี้ผมจะ ซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านได้บ้าง สองร้อย ข้ามถนนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเดินสำรวจก่อนดูสิครับว่าในงานเนี้ยมันมีของกินอะไรบ้างนะครับตอนนี้ผมมีงบสองร้อย เอาละครับตอนนี้ครับเพื่อนๆผมยังหาของกินไม่ได้ครับพอดีเจอเจ้าหนี้เก่าตอนนี้ผมกำลังไกล่เกลี่ยหนี้สินอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีครับผม ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเดินมา ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ยังไม่เจอเป้าหมายของที่จะ ซื้อกลับไปกินที่บ้านเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอ อนุญาตเพื่อนๆ เดินดูสำรวจให้ทั่วก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
กันได้เลยนะคะซึ่ง
ซุ้มนี้เขามีอะไรแจก
ของส่วนของแผงคอยเย็นนะคะแล้วก็คอยร้อนนะคะอีกสามปีด้วยนะสำหรับตัวนี้ก็เข้ามาสอบถามกันได้เลยนอกจากนี้ค่ะยังมีของแถมของแจกค่ะเยอะกันมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อตู้เย็นนะคะถ้าเกิดเอาไปแล้วยังไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรไปขายต่อ
เต็นท์เมื่อกี้เป็นเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า
ซึ่งปกติเนี่ยเวลาลูก ก็สามารถเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยค่ะที่ทางของเรานะคะวันนี้วันนี้แนะนำนะคะ
ของกินยังไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ
ส่งไปเลย
ไปดูปลากัดเลยครับ <laughs> ครับทุกคนของกินยังไม่ได้นะครับ พามาดูปลาบ้าง พามาดูต้นไม้บ้างนะครับผมไล่ในกล้องชื่อนี้มีแต่ของอร่อย จริงหรือเปล่าวะ
ไม่ถูกใจไม่เป็นไรขอให้
สวัสดีครับ
จ่ายวันนี้สี่เก้าเก้ารับน้องแท้
ข้าวโพดขายไงครับเนี่ย ได้แล้วครับเพื่อนๆทุกคนข้าวโพดสองฝักยี่สิบห้าบาท อะไรนะ อ๋ออันนี้สามสิบอ๋อสามห้าอันนี้ยี่สิบ ไม้ละยี่สิบ อร่อยไหมเนี่ย เอาไม้หนึ่งเอาไม้หนึ่ง ได้แล้วครับทุกคนผลไม้ผมแช่อิ่ม เฮ้ย อร่อยอร่อย อะไรไม่รู้อะ เขาเรียกว่าเหมือนชุบน้ำเชื่อมเลยสตรอเบอรี่ชุบน้ำเชื่อม ไม่ใช่ครับทุกคน เหมือนเหมือนลูกชุบเลย เหมือนลูกอมชุบ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบมาหาคำตอบได้ที่งานโรตารีเกษตรแฟร์ลพบุรีนะครับ วันนี้เป็นวันงานวันแรกนะครับทุกคนคนเยอะมากเลย ขนมจีนตอกไข่ อากาศร้อนมากเลยครับทุกคน ขอป้านเฮือนหน่อย
อ่ะโอเคฮะโอเคฮะมาฮะมีเพิ่มแล้วมีเพิ่มแล้ว ลงจากไวกิ้งขึ้นธรรมดาต่อเลยฮะ สุดจริงสุดจริงฮะของแท้ฮะ ขอช้าขึ้นได้เลยครับ อ่ายังมีไหมฮะมีสนใจมาได้เลยฮะคุณหนูคุณน้องครับ
ทางด้านนี้จะเป็นเรื่องของพวกยิงปืนปาโป่งเขียนระบายสีแล้วก็พวกของเล่นอะไรต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวไปหาของกินกันต่อดีกว่า การะแมกะทิสด กะละแมค่ะ สามห้าใช่ไหม อันไหนแนะนำ เอากะทิสดอันหนึ่ง กะละแมกะทิสด ซ้ายมือซ้ายมือ ลูกชิ้นก็น่ากินเนาะ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับ ทุกคนผมเหลืองบอยู่ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอีกร้อยยี่สิบผมจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้าง คืนนี้ ตอนนี้นะครับทุกคนผมเดินอยู่นี่ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วครับ คนก็ยังเยอะอยู่เลยนะครับ ชีวิตนะครับ อยู่กับไก่ทอดตลอดเลยผม คีบได้เลยใช่ไหมครับ นะครับ ร้านนี้คีบได้เลย เรา นักเก็ตปลา ตอนหนึ่ง ไก่ไร้กระดูก แซบ แซบเปล่า ไม่รู้ ติดมาสองงานอีก ไข่ปลาทอด ดูได้มีอะไรน่าสนใจมั่ง ปาปริก้า นะครับ ปาปริก้า อุ้ย นี่ครับ ปาปริก้า ครับพี่ เท่าไหร่ครับพี่ สามสิบห้า เสียงเพลงดังมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูต่ายอรไทยก่อนดีกว่า ว่าเป็นไงบ้างเผื่อเพื่อนๆหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น ต่ายอรไทยคนอย่างเยอะเลยครับเพื่อนๆทุกคน
พี่น้องบ้านเฮานะคะ และที่สำคัญค่ะวันนี้มาพร้อมกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุด ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องบ้าน ในมือที่บ่มีกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กับผลงานเพลงนี้ค่ะห้องช่วยกันดังๆผู้หญิงหัวใจอีสานค่ะ ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ มาข่าวคนทาง ยา
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนต่ายอรไทยครับ พอดูกันได้ หอมปากหอมคอนะครับ สาลี่ขายไงครับพี่ สาลี่ขายไงครับ สามห้าสามห้องร้อย เอาเอาสี่เนี้ยอันหนึ่งรสอะไรไม่รู้ เปาลี่ กล่องนะครับ คอแห้งมากเลยครับเพื่อนๆทุกคนก่อนที่ตังสองร้อยผมจะหมดนะครับไปหาน้ำกินก่อนดีกว่า เอาน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งครับ ชื่นใจ น้ำมะพร้าว แก้วละสามสิบ ครับเพื่อนๆทุกคนสรุปวันนี้ผมได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับผมในงบสองร้อยนี่ครับเพื่อนๆสองร้อยวันนี้ผมใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบ เงินสองร้อยมีเงินทอนเหลือยี่สิบครับผม สำหรับงานโรตารีเกษตรแฟร์ลพบุรีครั้งที่หกนะครับผมปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมงานเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด เดือนตุลาจนถึงวันที่ยี่สิบนะครับผมยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมยังมีเวลาที่ให้เพื่อนๆมาเดินเที่ยวช็อปชิมชิลกันอีกหลายวันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กับช่อง Lopburi Cagiva Rider ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปหน้าสวัสดี